ไอศครีมน่ากินจัง
อะไรซุปเปอร์แมน
ว้าว
แม่แม่
โอ้
เปรี้ยวล็อกโคล่า
รถถือสองอันไหวไหม
ไม่ไหว
สามอันกินไหวไหม
ไม่ไหว
นี่ไหมเหลือซูเปอร์แมนกับเดอะแฟลชข้างในใครจะไป
ไม่ไหว
วันนี้น้องไดโนกลับจากโรงเรียนเหรอครับ
ใช่ครับ เราได้ดาวมาแล้ว
ฮะ
พอเราได้มา
ไหนขอดูดาวหน่อยครับเอ้ยได้ดาวจริงด้วยไอจะไปซื้อขนมใช่ไหม
นี่ ใช่
โอเค
เราได้มาดาวมาแล้วไปที่
อ๋อเหรอ โอเค ต้องทำการบ้านด้วยนะ ได้ไหม
ได้
ทำการบ้านก่อนได้ไหม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ไดโนจะมากินอะไรครับ
ไอจิ้ม
ไอติม ว้าวมีไอติมต้องสามแท่งแบ่งพอมั้งไหม
ไม่แบ่ง
เอ้ยทำไมไม่แบ่งล่ะ
เอาไม่ปืนไฟเลย
เหรอขอดูดาวหน่อยครับได้ดาวที่โรงเรียน ไหนขอดูหน่อยครับโอ้โห รางวัลของเด็กได้ดาวคือไอติมสามแท่งนะครับอะไร The Flash ใช่ไหม
เสร็จ
ไหนขอดูลาย The Flash หน่อยโอ้ ไอศครีมน่ากินจังโอ้อันนี้ลายอะไรครับ
อะไรนะ
เอ้ซูเปอร์แมนหรือเปล่า
ใช่แล้วคือเพื่อแมน
ว้าอีกอันนึงลายอะไรอันนี้ลายอะไรครับ
แม่แม่
โอ้แบ็คแมน
โนเจตรงนี้
กินอะไรก่อนครับ
คือแม็กแมนก่อน
โอเคแกะกันเลยไหม
อืม ดู
ฮะ
พ่ออยากเห็นเหรอ
ฮะ โอ้ว้าว รสชาติเป็นยังไงครับลองชิมกันเลย รสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไง
ไม่เปรี้ยวล็อกโคล่า
รสโคล่าเหรอ อืม ถือสองอันไหวไหม
ไม่ไหว
โอ้อ่าอันนี้รส ซูเปอร์แมน
ก็ทิ้งขยะด้วยนะพ่อทำอ่ะ
ครับทิ้งขยะครับลูก อ๋ออ๋ออ๋อ หยิบได้ไหมเนี่ย ว้าว แบ็คแมนกับซูเปอร์แมนอันไหนจะอร่อยกว่ากัน โอ้โหชอบอันไหน อืมอืมโอ้โห
กินเหรอ
ให้โนเหรอครับ สามอันกินไหวไหมสามอันไหวไหม กินไหวไหวเหรอ โอ้อามาดูนะ จะกินไหวไหม เดอะแฟต พ่อถือเดอะแฟตให้นะ
อืม
พ่อถือให้ ว้าวสามอันจะกินหมดไหม
อันนั้นนู้นนะแข็ง
ฮะ
อันนู้นแข็ง
แข็งยังไงอะ ยังแข็งอยู่อ่ะ รสชาติเป็นไงเดอะแฟตรสชาติเป็นไง
มันมีตรงนี้ด้วย
เหรอ โอ้แบ็คแมนจะหมดแล้ว ซูแมนรสชาติเป็นไง
อืม
อันไหนอร่อยสุด แบ็คแมนเหรอ <laughs> คุณไหวไหมครับ เฮ้ยคุณ คุณผมขอดูคุณกินหน่อย <laughs> อ่ะ อือหือ โอ้สบายสบายสบายกระดิกเท้าชื่นใจ สบายสบาย <laughs> ถูกใจไหม ชอบมากเลย ต้องได้ดาวทุกวันนะ ชิลชิลโอ้โห มีความสุข
มาทิ้งแรงไหม เขาเจ็บตรงนี้หน่อย อร่อยจริงๆด้วย
โอ้ยอร่อยจริงๆด้วย อือหือชื่นใจไปเลย กินสามอันวันเนี้ย
ตรงโน้นนะ
<laughs> ลิ้นดำแล้ว ลิ้นจะดำตามแบ็คแมนหน่อย โอ้ลิ้นดำ โอ้โหเดอะแฟตอร่อยไหมครับ โอ้โห ชื่นใจเขาเลย อืม อืม เหมือนไดโนจะชอบแบ็คแมนมากสุดป่ะ ใช่ไหม รู้สึกไงครับ อืม ดูหยด ดูหยด
โหหกตรงนี้เลย
ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดทีเดียว
มันจะซักไหวเนี่ย
<laughs> โดนแม่ตีแน่เลยเพราะว่า แม่ตกใจแน่เลย ฮะ ไปเปื้อนอะไรมาเนี่ย ใช่ไหม อุ้ย หยดแล้ว
ห้าหก
โอ้โห ดูกินหมดจริงๆด้วย สามแท่งคนเดียว อร่อยขนาดต้องซื้อสามแท่งเลยเหรอ อืม แบ็คแมนจะหมดแล้ว ลิ้นดำเลย <laughs> ไม้ของอะไรอ่ะ
ของแมน
ฮะ แบ็คแมนหมดแล้วเหรอ
อืม
โอ้โห ปากเขามอมมากเลย อ้าว ต่อไป ซูเปอร์แมน เหลือซูเปอร์แมนกับเดอะแฟลชครับ อันไหนจะอยู่ อันไหนใครจะไป อืม ดูจากอันดับแล้วความอร่อยนะครับ อันไหนหมดก่อนน่าจะถูกใจมากกว่านะครับ
อันนี้หมดแล้ว
โอเค อันดับสองใช่ไหม <laughs> โอ้ใจเย็นลูกใจเย็น เอาละซูเปอร์แมนหมดไปอีกหนึ่งอัน อืม โอ้พอแล้วพอแล้ว
นี่ไม้หมดแล้ว
ค่ะอ่ะเหลืออีกอันหนึ่งเลย เดอะแฟลช อื้อหือ อร่อยจริงๆ เยี่ยมเยี่ยมไหม ถูกใจไหม โอ้โห โอ้ย <laughs> กินจนเลอะแล้วเราอะ ไม่เป็นไรลูก โอ้ จะหมดแล้ว โอ้ เป็นกิจกรรมหลังเลิกเรียนนะครับตอนนี้ ต้องพาแวะไปซื้อขนมใช่ไหม <laughs> แต่ต้องได้อะไรถึงจะได้ซื้อขนม ได้ดาวใช่ไหม อ่า ขอโชว์ดาวอีกรอบนึงครับ ไหนขอดูดาวหน่อย ไหนอะ โอ้ ดาว อืม มา โอเค หมดแล้วครับ หมดแล้วทำไง ต้องไปทำกันบ้านใช่ไหม
ใช่
ใช่ ไปทำกันบ้าน แต่ขออาบน้ำก่อนใช่ไหม
ไม่ใช
ต้องอาบน้ำก่อนสิ
่
มอมแมมขนาดเนี้ย <laughs> โอ้โห ไปอาบน้ำกัน <laughs> หลังจากกินไอติมมอมแมมนะครับ โอ้โห ล้างตัวอย่างนั้นเลยเหรอลูก ล้างมือล้างปากด้วยครับ บ๊ายบายก่อนครับ อย่าลืม
กดติดตามให้หนูนะคะ กดไลค์ให้หนูนะคะ
ครับ บ๊ายบาย